คือ drone เนี่ยเป็นปัจจัยหลักนะครับสำหรับสงครามยุคใหม่อย่างมากเลย แต่ถ้าว่า drone เนี่ยมันก็จะมีปัญหาอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าการบินของมันเนี่ยก็จะช้ากว่านะครับ ถ้าเป็น drone แบบ drone โจมตี drone คามิกาเซ่อะไรพวกนี้นะ ถ้าแบบไปโจมตีเขาเนี่ยมันก็จะบินไปช้าๆนะครับ คือแบบมันสามารถที่จะสกัดกั้นได้ง่าย และที่สำคัญระยะการปฏิบัติการของมันเนี่ยก็ไม่ได้ไกลอะไรมากมายเลยนะครับ มันเลยทำให้จีนครับเขาเลยมีการคิดค้นแบบถ้าเกิดว่า drone มันบินไปช้าแล้วแบบโอกาสที่โดนสกัดกั้นเยอะ เราก็ไปปล่อยมันใกล้ๆดิ นั่นแหละครับ ทางประเทศจีนเนี่ยเขาเลยมีการสร้างยานบินแม่ครับที่จะเอาไว้บรรทุก drone เพื่อที่จะไปโจมตี และที่สำคัญไอยานบินแม่เนี่ยก็สามารถปล่อย drone ได้ครั้งเดียวนะครับกว่า 100 ลำแบบระยะเวลาแค่ไม่กี่ sec เพียงเท่านั้นแหละครับ ซึ่งจีนเขาได้มีการทดสอบแล้วด้วยในปัจจุบันนี้ จีนนั้นเขาจะสร้างยานบินรบแม่ยังไงนะครับ หรือว่ายานบิน drone แม่ยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้แอดจะเล่าให้ฟังครับ ก่อนอื่นแอดก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในช่อง LEELiFE อยู่กับผมครับ LEEมีเรื่องเล่าเรื่องราวในวันนี้ครับแอดนั้นจะขอมาพูดถึงการที่ทางประเทศจีนนะครับ หรือว่าจะเริ่มทำการทดสอบการบินครับในเดือนมิถุนายนนี้ของยานบินแม่ที่มีชื่อว่า SSUAV ครับที่สามารถปล่อย drone โจมตีนะครับหรือว่า drone kamikaze เนี่ยได้กว่า 100 ลำในคราวเดียวครับ และข้อได้เปรียบตรงนี้ครับมันทำให้กองทัพ drone ของจีนเนี่ยมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นอย่างน่ากังวลใจต่อประเทศสหรัฐอย่างมากครับ ในเดือนมิถุนายน 2025 ครับบริษัทเอกชนจีนที่มีชื่อว่าจุยเจียนนะครับมีกำหนดการครับที่จะเริ่มการทดสอบการบินของ SSUAV ครับซึ่ง SSUAV เนี่ยก็จะเป็น drone แม่ครับซึ่งบินระยะไกลและก็สามารถบินได้ในระดับความสูงที่สูงมากๆ ที่กำหนดหมวดหมู่ใหม่ครับซึ่งเป็นตัวเปิดนะครับที่งานชูไฮแอร์โชว์ 2024 แผนงานที่เร่งขึ้นครับของโครงการนี้สะท้อนให้เห็นถึงการผลักดันครับที่กว้างขึ้นของทางประเทศจีน ในการนำระบบไร้คนขับเข้ามาใช้ในเร็วๆนี้ครับควบคู่ไปกับโครงการเครื่องบินขับไล่เจเนอเรชัน6ที่กำลังดำเนินการอยู่ณปัจจุบันนี้ และในสภาพแวดล้อมด้านการป้องกันประเทศที่ได้รับการหล่อหลอมครับจากฝูง drone อำนาจด้านการบังคับบัญชา และการปฏิบัติการระยะไกลหลายโดเมนมากขึ้นครับ มันทำให้การพัฒนานี้ได้รับความสนใจจากทั่วโลกเลยณปัจจุบันนี้ โดย SSUAV นะครับให้เห็นถึงความพยายามของจีนครับในการกำหนดความโดดเด่นของอากาศยานไร้คนขับแบบใหม่ โดยที่จะไม่ใช้ผ่านแพลตฟอร์มแบบดั้งเดิมครับไม่ว่าจะเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับ แต่ทว่าทรัพยากร drone ที่สามารถปรับขนาดได้ สามารถกระจายตัวได้ และก็ยากต่อการสกัดกั้นเนี่ยการทดสอบบินในช่วงแรกครับถือว่าเป็นสัญญาณของช่วงสำคัญ ในความทะเยอทะยานของประเทศจีนครับที่จะเป็นผู้นำในการปฏิบัติการและควบคุม รวมไปถึงการสั่งการด้วย drone เฮลครับ และการฉายภาพกำลังที่ไม่สมดุลข้ามช่องแคบ taiwan และก็ทะเลจีนใต้นี้มันส่งผลกระทบต่อจิตใจเลยแบบ taiwan ก็ระแวงหมดแล้วตอนนี้อเมริกาเข้ามาช่วยฉันหน่อยอเมริกาก็ส่งกองเรือรบอะไรเข้ามานะครับเพื่อที่จะมาดูแลน้องโออย่าง taiwan ของเขาแต่ว่าจีนก็แบบข่มขู่กันตลอดเวลานะครับมีการพัฒนานู่นพัฒนานี่แล้วก็แบบไปทดสอบกันบริเวณใกล้กับช่องแคบ taiwan กันอยู่บ่อยๆนะครับตอนนี้ถ้าเป็นแอดเป็น taiwan ขี้ขึ้นสมองไปแล้วมั้งครับในปัจจุบันนี้นอกจากนี้ครับไอ้บริษัทจุยเฉียนนะครับที่สร้าง SSUAV ขึ้นมาเนี่ยเขาบอกว่านะครับมันจะเป็นโดรนโจมตีระดับสูง Generation 5 ที่พัฒนาโดยบริษัทการบินและอวกาศเอกชนของจีน โดรนรุ่นนี้ครับเปิดตัวในงานชูไห่แอร์โชว์ 2024 ครับโดยออกแบบครับเพื่อภารกิจที่ระดับความสูงไม่เกิน 15,000 เมตรโดยพิสัยปฏิบัติการของโดรนรุ่นนี้ก็จะอยู่ที่ 7,000 กิโลเมตรโดยโดรนรุ่นนี้ครับออกแบบมานะครับให้บรรทุกน้ำหนักได้สูงสุด 1,000 กิโลกรัมสามารถติดตั้ง microedrone ครับหรือว่าอาวุธนำวิถีแบบแม่นยำนะครับได้มากกว่า 100 ชิ้น โดรนรุ่นนี้ครับจะเป็นโดรนแม่ที่มีน้ำหนักถึง 15 ตันมีปีกกว้างนะครับกว่า 25 เมตรซึ่งจะบรรทุกโดรนพลีชีพนะครับได้กว่า 100 ลำและระบบอากาศยานไร้คนขับนี้ครับไม่ได้ถูกออกแบบครับให้เป็นแค่แพลตฟอร์มเซ็นเซอร์หรือเครื่องบินทิ้งระเบิดเท่านั้นครับแต่เขานั้นจะสร้างขึ้นมาเป็นโหมดควบคุมทางอากาศที่ควบคุมการปฏิบัติการทั้งฝูงบินที่ซับซ้อนระยะทางไกลสถาปัตยกรรมของโดรนนี้ครับมันสะท้อนถึงความก้าวกระโดดของทางประเทศจีนในการทำสงครามทางอากาศอัตโนมัติโดยมอบการประสานงานครับที่เชื่อมโยงกับดาวเทียมและประมวลผลเครื่องบินสำหรับการกำหนดเป้าหมายไม่ว่าจะเป็นการเฝ้าระวังหรือแม้แต่ภารกิจการรบกวนแบบเรียลไทม์นั่นเอง และการพัฒนาของ SSUAV นี้ครับมันก็จะสอดคล้องกับจุดเปลี่ยนทางยุทธศาสตร์ของจีนครับที่มีต่อนวัตกรรมภาคเอกชนในด้านการป้องกันประเทศโดยบริษัทจุยเฉียนเนี่ยก็ได้มีการวางตัวเองนะครับยัดเยียดตัวเองเข้าไปนะครับในฐานะผู้เล่นหลักโดยเชื่อมโยงนะครับความก้าวหน้าของ UAV เชิงพาณิชย์เข้ากับความต้องการทางทหารที่ทางประเทศจีนนั้นต้องการเอาไปปฏิบัติการหรือว่าเอาไปสนับสนุนชาติที่เป็นพันธมิตรของจีนแนวคิดของโดรนนะครับในฐานะยานแม่สำหรับฝูงบินเริ่มต้นนะครับได้มีการปรากฏตัวนะครับในช่วงปี 2023 และมันก็ได้รับความสนใจอย่างมากครับในช่วงกลางปี 2024 ซึ่งสิ้นสุดลงนะครับด้วยการเปิดตัวต่อสาธารณชนในเมืองจูไห่ การบินครั้งแรกครับในเดือนมิถุนายน 2025 ที่จะถึงนี้ครับ ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วครับจากต้นแบบไปสู่การทดสอบทางอากาศก็คือกี่ปีเองอ่ะเขาเปิดตัวนะครับครั้งแรกตอนปี 2023 ว่าเขาจะพัฒนาโดรนรุ่นนี้ขึ้นมานะเพราะช่วง 24 ก็แบบสาธารณชนก็แบบโอเคเราได้เห็นแล้วว่าเขามีลักษณะต้นแบบยังไงแล้วก็ข้อมูลยังไงจะปฏิบัติการยังไงพอปี 2025 ครับจีนจะเอาออกมาปฏิบัติการจริงๆแล้วก็ทดสอบการปฏิบัติการจริงๆแล้วคือช่วงระยะเวลาแค่3ปีเท่านั้นนะแต่อเมริกาเขายังแบบทดสอบกันเป็นทศวรรษเลยไอ้โดรน stealth รุ่นก่อนหน้าเนี่ยที่เอาจะเอาเป็น Loyal Wingman ของอเมริกา นั่นแหละครับมันเลยทำให้ดูว่าจีนเนี่ยเขามีความทะเยอทะยานและก็ก้าวกระโดดไปอย่างมากถ้าเกิดว่าไม่ใช่เสือกระดาษหรือว่าจีนเขาทำได้จริงๆอะไรประมาณนี้มันก็เป็นการพัฒนาที่แบบรวดเร็วไปกว่าเจ้าโลกอย่างอเมริกาอย่างสิ้นเชิงแล้วในปัจจุบันนี้มันถือเป็นการเปลี่ยนแปลงรวดเร็วมากๆครับในปัจจุบันนี้และมันเน้นย้ำครับถึงการสนับสนุนของรัฐครับต่อนวัตกรรมทางเทคโนโลยีทางการทหารแบบเร่งด่วนแม้ว่ายังไม่ได้เข้าสู่กระบวนการผลิตจำนวนมากครับหรือว่าให้บริการสำหรับกองทัพอากาศจีน แต่ก็มีรายงานนะครับว่าสถาปัตยกรรมโดรนของจีนที่จุยเฉียนเขาสร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับมันเป็นสถาปัตยกรรม ของโดรนแบบ modular ครับช่วยสามารถอัปเกรดและกำหนดค่าครับเฉพาะภารกิจได้อย่างรวดเร็วไม่มีประวัติการปฏิบัติงานที่ทราบอย่างแน่ชัดครับในปัจจุบันนี้แต่คาดว่าโปรแกรมนี้ครับจะทำหน้าที่เป็นฐานทดสอบสำหรับกลยุทธ์การบังคับบัญชาฝูงบินในอนาคตและเป็นหลักคำสอนของสงครามในระยะยาวที่จีนนั้นจะสร้างขึ้นมาครับ โดยทางทฤษฎีที่เรามองกันนะครับจุยเถียน SSUAV เนี่ยก็จะเป็นคู่แข่งนะครับของ MQ-9 Reaper และก็ RQ-4 Global Hawk นะครับของสหรัฐอเมริกาแม้ว่าจะมีการออกแบบภารกิจที่มันแตกต่างกันออกไปครับต่างจาก MQ-9 นะครับที่จะเน้นไปที่ระบบ ISR และก็การโจมตีที่แม่นยำครับแต่ว่า SSUAV เนี่ยมันจะทำหน้าที่ครับเป็นโหนดควบคุมสำหรับฝูงโดรนที่ประสานงานกันครับโดยทำหน้าที่หลักครับเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินไร้คนขับต่างจาก RQ-4 ครับซึ่งได้รับความสำคัญกับการเฝ้าระวังเชิงกลยุทธ์เพราะว่า SSUAV เนี่ยเขาจะมีการเพิ่มความสามารถครับในการโจมตีและควบคุมฝูงโดรนแบบกระจายอำนาจซึ่งในอดีตสหรัฐอเมริกานะครับได้ทำการสำรวจแนวคิดของยานแม่ที่คล้ายคลึงกันครับในโครงการเจอมลินครับของดาป้าแต่เพียงไม่กี่ลำที่เข้าประจำการหรือว่าสถานะที่ปฏิบัติการได้ครับแต่ถ้าว่าแนวทางของจุยเฉียนเนี่ยผสานความทนทานของเฮลเข้ากับความคล่องตัวในการปฏิบัติการหลายภารกิจซึ่งปรับให้เหมาะสมครับสำหรับการปฏิบัติภารกิจประจำการในพื้นที่ที่มีการโต้แย้งกันหรือพื้นที่ที่แบบสถานการณ์สีเทาแล้วก็แบบพร้อมจะลุกขึ้นมาตบกันโบกกันตลอดเวลาอะไรประมาณนี้ เมื่อเปรียบเทียบครับกับเรือบรรทุกเครื่องบินทั่วไป หรือแม้แต่แพลตฟอร์ม HALE ที่มีคนขับแบบจุยเถียนที่ได้สร้างขึ้นมาก่อนหน้าเนี่ยก็จะมีการนำเสนอครับการใช้ทรัพยากรทางอากาศที่ซ่อนเร้นกว่าและมีต้นทุนต่ำกว่าและก็มีความเสี่ยงต่อนักบินที่เป็นมนุษย์เนี่ยที่ต้องไปนั่งขับด้วยตัวเองน้อยลงนั่นเอง การตัดสินใจของจีนครับที่จะเร่งการทดสอบเครื่องบินรบ SSUAV นี้ไม่ใช่เรื่องแปลกใจอะไรครับเพราะมันเกิดขึ้นพร้อมๆกับการทดสอบเครื่องบินขับไล่ Generation 6 ที่เพิ่มมากขึ้นและบ่อยครั้งของทางประเทศจีนและการพัฒนากองทัพเรือรวมไปถึงขีปนาวุธมากมายที่จีนเขานั้นได้พัฒนาในปัจจุบันนี้มันบ่งบอกครับถึงความพยายามในการปรับปรุงกองทัพจีนนั้นให้ทันสมัยอย่างสอดประสานกันในเชิงยุทธศาสตร์แล้วครับเครื่องบินรบ SSUAV นั้นได้รับการออกแบบครับโดยเฉพาะสำหรับพื้นที่รอบนอกของจีนที่มีการโต้แย้งกันไม่ว่าจะเป็นช่องแคบ taiwan ทะเลจีนใต้อาจจะรวมถึงพื้นที่อื่นๆที่จีนนั้นเขาได้เข้าไปแทรกแซงหรือเข้าไปสอดใส่นะครับมีส่วนร่วมด้วยไปบีบแขนกอดประเทศโน้นประเทศนี้ทีอย่างเช่นในข้างบ้านเราอย่างกุนคแมอะไรประมาณนี้มันก็อาจจะส่งผลเสียต่อทางประเทศไทยด้วยก็เป็นได้ และในสภาพแวดล้อมเหล่านี้ครับยานแม่ทางอากาศที่สามารถปล่อย drone ขนาดเล็กได้หลายสิบลำได้หลายร้อยลำนะครับสามารถทำลายระบบเรดาร์แบบเดิมครับสามารถทำลายระบบการป้องกันและการรักษาการเฝ้าระวังหรือแม้แต่การเตรียมพร้อมโจมตีอย่างต่อเนื่องในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ครับ โดยเครื่องบิน SSUAV เนี่ยแสดงให้เห็นถึงเจตนาของจีนครับที่จะลงทุนในตัวคูณกำลังครับที่ไม่สมดุลและปรับขนาดได้ซึ่งท้าทายครับต่อรูปแบบกำลังทางอากาศแบบตะวันตกที่อเมริกาหรือว่าชาติตะวันตกหรือว่านาโต้เขาได้มีการใช้กันมาแบบดั้งเดิมเนี่ยจีนนั้นเขาสร้างความท้าทายใหม่ขึ้นมาให้กับนาโต้และก็อเมริกาในปัจจุบันนี้ สำหรับนักวางแผนของสหรัฐนะครับรวมไปถึงพันธมิตรแล้วเรื่องนี้ครับทำให้การคำนวณการป้องกันทางอากาศมันมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นเพราะเราไม่รู้เลยว่าจะต้องไปสกัดกั้นอะไรยังไงตอนไหนนะครับคือแบบปล่อย drone มาเป็นร้อยลำนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นเรดาร์นะเพื่อนๆก็คงจะ เออกันบ้างแหละเป็นแอดก็แอดเออนะคือแบบไม่รู้จะต้องไปยิงใครอะไรกันก่อนดีนะครับคือ Iron Dome Iron Dome Golden Dome ก็ Golden Dome เหอะถ้าเกิดแบบไม่มีการสาดกระสุนไปนับล้านนัดเหมือนจีนที่เขาได้มีการออกแบบการระบบป้องกันภัยทางอากาศรุ่นก่อนหน้านี้นะครับที่แอดได้มีการทำคลิปเล่าไปแล้วถ้าอยากรู้ว่ารุ่นอะไรก็เดี๋ยวแอดแปะลิงก์ไว้ให้ดูแล้วกันนะครับนั่นแหละครับมันเลยทำให้อเมริกานะเริ่มมีความกังวลใจแล้วว่าจีนเขาจะสร้างอะไรเยอะแยะมากมายขนาดนี้แล้วมันจะมีความซับซ้อนต่อระบบนะเราจะไปคำนวณยังไงหรือว่าเราจะไปเซตค่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของเรายังไงนะครับคือมันเกิดความหนักใจให้กับกลุ่มพันธมิตรนาโตและก็อเมริกาแล้วในปัจจุบันนี้ครับ โดยเฉพาะครับเมื่อพิจารณาถึงการปฏิบัติการแบบกระจายที่เกี่ยวข้องกับฝูงบินไร้คนขับ ที่ควบคุมโดยเครื่องบินแม่ดังกล่าวที่แอดพูดถึงแล้วในวันนี้เนี่ยการทดสอบของจุยเถียน SSUAV เนี่ยที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนนี้ครับถือเป็นก้าวสำคัญในการผลักดันของจีน ในการปรับเปลี่ยนรูปแบบทางอากาศผ่านระบบอัตโนมัติ และกลยุทธ์การจู่โจมของ drone ที่มันเพิ่มมากขึ้น ด้วยความสามารถการบินในระดับสูง ความทนทานที่ยาวนานมากยิ่งขึ้น และบทบาทบังคับบัญชาบนเครือข่าย drone แบบกระจายตัว ยานแม่ทางอากาศลำนี้ครับอาจจะกลายเป็นเสาหลักของสถาปัตยกรรมสนามรบในอนาคตของจีน หรือว่าในสงคราม drone ของจีน การเปิดตัวในเดือนมิถุนายน 2025 จะได้รับการจับตามองอย่างใกล้ชิดจากนักวิเคราะห์ ด้านการป้องกันประเทศและด้านการทหารจากทั่วทุกมุมโลก รวมไปถึงนักวางแผนทางการทหารทั่วทุกมุมโลกด้วยเช่นกัน ไม่เพียงแต่ความสำเร็จทางเทคนิคเท่านั้นครับ แต่ยังรวมไปถึงสิ่งที่เผยให้เห็นเกี่ยวกับธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงไปของการครองอำนาจทางอากาศในยุคที่เรือบรรทุกเครื่องบินนั้น อาจจะบินไม่ได้ในไม่ช้า หรือว่าไม่ได้แล่นเรือบรรทุกเครื่องบินไปปฏิบัติการแล้วในอนาคต คือถามว่าเรือบรรทุกเครื่องบินยังมีความสำคัญไหม มันก็คือสนามบินที่สามารถแล่นไปได้ทั่วทุกมุมโลกนะครับ คุณสามารถไปอยู่ตรงไหนก็ได้ที่มีน้ำลึกพอให้เรือบรรทุกเครื่องบินสามารถบินได้ แต่ทว่าครับ เครื่องบินยานแม่หรือว่าเครื่องบินที่สามารถบรรทุก drone ได้เป็นร้อยร้อยลำเพื่อที่จะไปปฏิบัติการ มันสามารถไปได้ทุกที่ทุกเวลาครับทุกสภาพอากาศ มันมีข้อได้เปรียบครับคือไม่ว่าจะในน้ำบนบกบนไหนบนทะเลทรายบนหิมะอะไรนะครับ drone ยานแม่นั้นเขาก็สามารถบินไปได้ เพื่อที่จะไปปฏิบัติการแล้วก็ส่ง drone เหล่านี้ครับที่บรรจุไว้บน drone ยานแม่เนี่ยนะครับจำนวนกว่า 100 ลำเขานั้นสามารถไปโจมตีได้ง่ายขึ้น ใกล้ขึ้น และโอกาสที่จะทำให้ระบบการสกัดกั้นต่างๆ ที่มีอยู่กระจายตัวทั่ว around the world ณปัจจุบันเนี้ยมันก็จะทำให้ยากต่อการสกัดกั้นมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ มันทำให้เราต้องจับตามองครับว่าจุยเถียน SSUAV ที่จะทดสอบในเดือนมิถุนายนนี้ มันจะมีประสิทธิภาพตามที่จีนต้องการหรือไม่ เราก็ต้องติดตามชมกันต่อไปครับ เอาเป็นว่าวันนี้ครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง กับ drone ยานแม่ที่จีนนั้นเขาได้สร้างขึ้นมา เขาต้องการอะไรจากการสร้าง drone ยานแม่ลำนี้ขึ้นมา และมันนั้นจะปฏิบัติการได้จริงเหมือนที่จีนต้องการหรือไม่ เพื่อนๆก็ลองแสดงความคิดเห็นและมุมมองของเพื่อนๆนะครับผ่านใต้คอมเมนต์เลย แอดรออ่านความคิดเห็นและมุมมองของเพื่อนๆทุกคนอยู่นะครับ ยังไงวันนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดด้วยแล้วกันนะครับ และที่สำคัญนั้นอย่าลืมกดกระดิ่งครับเพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่แอดจะนำอัปเดตและเสนอให้ทุกคนนั้นได้รับชมรับฟังกันในอนาคตต่อไปข้างหน้าด้วยแล้วครับสำหรับวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเด้อไว้เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับบ๊ายบาย